สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่สนามวิไลพละสมุทรสาครนะครับวันนี้เราจะมาชมเกมระหว่าง Samutsakhon City ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Thonburi City ครับเป็น เกมศึกหัวตารางครับทุกคน แย่งชิงพื้นที่ อันดับที่หนึ่งครับหรือว่าแย่งแชมป์ครับใครชนะนี่ มีสิทธิ์ไปลุ้นแชมป์เลยนะครับ เราก็จะพามาชม บรรยากาศรอบๆสนามก่อนนะครับก่อนเริ่มเกมครับว่า บรรยากาศเป็นยังไงครับมีเสื้อขายมีอะไรขายครับทุกคน
มันจะห่างกันประมาณสองนิ้วอะค่ะ L มีค่ะ
นี่ครับเป็นเสื้อลดราคาครับ เสื้อตัวละเท่าไหร่ครับ
เอ่อมีร้อยเก้าเก้ากับสามร้อยค่ะ
สีขาวนะครับ M เหลือไหม
สีดำเหลือ เอ็กซ์ แอล
สีสีขาว M M เหลือไหม
สีขาว M M จะเหลือแค่สามสีนี้แล้ว เหลือม่วงฟ้าแล้วก็ฟ้า
สีดำ ฟ้านี้
ดำ เอ็กซ์ แอล มีค่ะ เป็นของพี่สองตัวใช่ไหม
เหลืองนี้ใช่ไหมครับเหลืองนี้ เหลืองแบบนี้ปะ
เหลือง
นะครับเป็นบรรยากาศก่อนเริ่มเกมครับ แล้วเราก็ได้ เสื้อกับตั๋วมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อนะครับแล้วก็เข้าไปชมเกมครับแล้วมาชมกันครับว่าว่าบรรยากาศในสนามจะเป็นยังไงครับ ศึกชิงหัวตารางวันนี้ครับรับรองว่า เดือดแน่นอนครับทุกคน และจังหวะนี้ครับลุ้นลูกเตะมุมครับสมุทรสาคร เอฟ ซี ครับ กรรมการเข้าไป ดูความเรียบร้อยครับแล้วผู้ตัดสินก็ให้สัญญาณนกหวีด เปิดลูกเตะมุมมาลูกนี้มงเรียบร้อยโอ้โห สมุทรสาคร เอฟ ซี ขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมงลูกนี้ครับมงแต่ต้นเกมครับโอ้โหคึกคืนครับสมุทรสาครจะได้แชมป์ T3 นะครับทุกคน และผัดมาดูของธนบุรียูไนเต็ดครับ Thonburi City วะ ได้ลูกเตะมุมครับไม่ใช่เตะมุมฟรีคิก ต่อครับ จะโยนเข้าไปนะครับจังหวะนี้โยนเข้าไปแล้วหม่งเคลียร์ออกมาได้ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ โล่งอกโล่งอกโล่งอก แล้วได้ฟาวล์อีกแล้วครับสมุทรสาคร สมุทรสาครได้ฟาวล์เยอะมากครับเกมนี้ ผู้ตัดสินเตรียมตัวเป่านกหวีดผู้ถึงบอกแป๊บแป๊บแป๊บ อืมมีจังหวะแบบ กระทบกระทั่งนิดหน่อยในกรอบเขตโทษครับต้องมาเคลียร์ความเรียบร้อยครับ อย่าทะเลาะกันครับใจเย็นใจเย็นครับ ผู้ตัดสินเดินมาครับเรียกมาติวหน่อยครับบอกคู่นี้ กัดกันทั้งเกมครับฟัดกันมันเลยครับ เดือดนะครับเกมนี้ที่หนึ่งกับที่สองเจอกันครับ เพื่อแย่ง แชมป์โซนครับ แล้วผู้ตัดสินก็เคลียร์ความเรียบร้อยเสร็จแล้วให้สัญญาณนกหวีด เปิดมาลูกนี้มงออกมา แถวสองเก็บได้ โยนเข้าไปทางขวา โยนลูกนี้มงโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ได้เตะมุมต่อครับ ชูมือครับ จะได้ไหมประตูที่สองโยนมาโค้งโค้งมงลูกนี้ เตะโอ้โห โอ้โห เคลียร์มาได้เตะอีกทีนึงโอ้โห ไปหวันไปหวัน แล้วตรงนี้ครับสมุทรสาคร เอฟ ซี ครับ ได้ยิงนะครับแล้วบอลไม่แน่ใจว่าเข้าหรือเปล่าครับแต่มีดราม่าแน่นอนครับ บอลคาบเส้นครับแต่ผู้ตัดสินให้ ว่าเป็นประตูครับสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วผู้เล่นธนบุรีไม่พอใจครับไปประท้วงครับ หลังเกมมีดราม่าเดือดๆครับบอกเลย เรามาดูครับคนนี้ชื่อว่า เทียโก้หรือเปล่าเบอร์สามสิบสาม หัวแตกครับแต่ก็แบบพันผ้ามาเล่นต่อ คือแบบแกร่งมากครับคนนี้ อยากให้มาดู แต่เทียโก้ก็ ต้านทานความเจ็บปวดไม่ไหวครับ จังหวะหัวแตกก็จะแบบเหมือนแบบเลือดมันไหลอ่ะแล้วแบบ คือเลือดมันไหลตลอดแล้วมันต้องมึนหัวแล้วเล่นแบบเกมตึงครับ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าทุกคน ธนบุรีครับจะลุ้นตีไข่แตกได้ไหมมงลูกนี้ประตูเซฟไว้ได้ครับโอ้โห แล้วสมุทรสาครจะสวนกลับ ออกบอลยาวมา ปฏิพันธ์ครับปฏิพันธ์อดีตนักเตะเมืองทองครับกับทีมชาติไทยชุดเล็กครับหลบมา แล้วก็เปลี่ยนแกนไปทางซ้ายให้ตัวต่างชาติ ส่งมาลูกนี้หักมาโอ้โห เสียดายจัดไม่มีใครเลย แล้วธนบุรีจะสวนกลับลูกนี้ โอ้โห สมุทรสาครต้องตัดเกมไว้ก่อนนะครับ แล้วสมุทรสาครลุ้นประตูที่สามเปิดเตะมุมมา ปัดไว้ได้ครับโอ้โห ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นนาทีที่แปดสิบกว่านะครับผมต้องกลับก่อนนะครับมีแข่งบอลนะครับสมุทรสาครนำอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับนำธนบุรีครับน่าจะชนะใสๆจะได้แชมป์ลีกไหมครับวันนี้ครับ ผมซื้อเสื้อมาใหม่ครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บายแล้วไปแข่งบอลก่อนครับเดี๋ยวไปแข่งประจานครับบ๊ายบาย